นะ แล้วไอ้หนุ่มคูโบต้าหน้าเสียครับ หน้าเสียแล้วก็ตัดบท กลัวพยานปากโทพูด เขาก็อยากระบายความในใจของเขาว่าเขาโดนหลอกใช้นะครับพี่น้อง FC เขาโดนหลอกใช้ เขาโดนหลอกให้พูดแบบนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง เอาดันๆ นะครับ ดันๆ 800 ไลค์ อะไรความจริงก็คือความจริง เราต้องพูดความจริงออกมาครับ อะไรที่หลงผิดเรากลับคืนมาได้นะครับ เพื่ออะไรที่จะลดตาบาปที่อยู่ในใจเรา ใช่ไหมล่ะ นะครับ อันนี้ผมเข้าใจความรู้สึกเขาที่เขาเอามาพูด แล้วกูช่วยเหลือกูได้อะไรวะ ไม่ได้เห็นค่าเห็นคุณ ไม่ได้เห็นหัว ไม่หนำซ้ำ สิ่งที่เขาโดน สิ่งที่เขาโดนทีนี้ ใช่ แต่ไอ้หนุ่มคูโบต้ารู้ดี เรื่องเวลาทีนี้ ไอ้หนุ่มคูโบต้าบอกว่าไปหาพยานปากโท 9 โมงกว่า แล้วมาบอกว่าไปหาพยานปากโท ไปถามพยานปากโทว่าเห็นตุ๊กตาไหม ในเวลา 10 นาฬิกากว่า นี่แหละครับพี่น้อง FC ไอ้หนุ่มคูโบต้าก็เลยหน้าเสียทีนี้ พยายามพูดตัดบทตัดบัตร เห็นไหมครับพี่น้อง FC ทำไมไม่ปล่อยให้เขาพูด เอานะครับ ผมจะลงไลฟ์แล้วครับ เอานะครับนะ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ทำไมเขาถึงออกมาพูดแบบนี้ ทำไมไม่ปล่อยให้เขาพูด เพราะเขารู้แล้วว่ากลัวเขาพูด นี่แหละครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนี้ รีบตัดบทเลยครับพี่น้อง รีบตัดบทเลยนะครับ แต่คุณอะไรหลุดปากพูดออกมาแล้ว ในเรื่องอะไรครับ ในเรื่องเวลา นี่แหละครับสิ่งที่เป็นผลดีนะครับ เรื่องเขาที่จะไปต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ เพราะออกจากปากเขาเอง นี่แหละครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่ การดื่มทำให้สติเราไม่สัมปชัญญะใช่ไหม เพราะอะไรครับ คุณเขา มันมีความอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ว่ามันหลุดออกมาไง แต่ว่าเป็นความจริงสิ่งที่พูดนะครับ มันไม่ระงับชั่งใจไม่ได้ทีนี้ ใช่ หนึ่ง คุณต้องแก้เวลาให้ได้ เวลาสำคัญที่สุด ที่จะหลุดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง คือเวลาครับ ไม่ใช่เรื่องอื่นครับ ไม่ใช่เรื่องอื่นครับ ใช่ครับ เหมือนผีจ่อปากให้พูดเลยครับ หนึ่ง คืออะไรครับ ที่จะแก้ทุกสิ่งทุกอย่างได้คือเวลาครับ ถ้าคุณแก้เวลาหมดคือจบหมดเลยครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนี่นะครับ คือเรื่องสำคัญคือเรื่องเวลาครับ หลักฐานตรงนี้คือชัดเจนครับนี่แหละครับคลิปที่พี่เก่าตัดลงมา คือเรื่องเวลา แต่เขาบอกว่าอะไร ไอ้หนุ่มคูต้าก็หลุดปากบอกว่าอะไรนะ ไปหา พยาน ปากโท ในเวลา9 นาฬิกากว่า แต่คำให้การบอกว่ายังไง 10 โมงกว่า มันห่างกันเป็นชั่วโมงครับพี่น้อง กว่าเขาจะมา จากไหนจากไถสวนไถไร่ใช่ไหม เป็นชั่วโมงแล้วอาจจะก่อน8 โมงด้วยซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง FC นี่แหละครับ ความจริงก็คือความจริงความจริงมันไม่มีความลับในโลก นะมันโกหกใจตัวเองไม่ได้ นี่แหละครับมันเป็นแบบนี้ นะครับมันเป็นแบบนี้ เหมือนเขาจะระบายอะไรสักอย่าง ระบายความผิดของเขา ที่เขาโดนหลอกให้พูดแบบนั้นโดนหลอกให้พูดแบบนี้ นะครับมีอะไรก็พูดความจริงมาเลยครับ <laughs> ความจริงก็คือความจริงครับพูดมาเลยครับ นะ มันจะ เป็นตาบาปติดตัวเรา เอาถ้าครอบครัวเราโดนแบบนี้มันก็ไม่ต่างกับเขาหรอกความรู้สึก ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเอาคติ มาเป็นที่ตั้ง นะครับใช่ไหม ไม่ใช่เอาคติมาเป็นที่ตั้งใช่ไหม มันเป็นแบบนั้น ถ้าครอบครัวใครโดนมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับแบบนี้นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้น นะครับใช่ความจริงก็คือความจริงครับพี่น้อง คืออะไรครับคือไอ้หนุ่มคูโบต้าหลุดทีนี้ คือไอ้หนุ่มคูโบต้าหลุดทีนี้หลุดออกมาบอกว่าได้ไปเจอพยานปากโทไปหาพยานปากโทว่า ไปถามว่าเห็นตุ๊กตาไหม ในเวลา9 โมงกว่า กว่าเขาจะมาจากไถไร่ เป็นเวลา1 ชั่วโมงแล้ว ผมว่า น่าก่อน8 โมงด้วยซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง FC สิ่งที่สำคัญความลับมันมีเอาดันๆ800ไลค์ท่านใดยังไม่กดนะ คนดู 1,200 ท่าน นะครับนี่แหละครับ นี่แหละครับคุณต้องต่อสู้เรื่องเวลาให้ได้นี่แหละครับได้แล้วครับได้ความจริงจากปากแล้ว พี่รถครับได้ความจริงจากปากที่ชัดเจนแล้วครับพี่น้อง นะ คือคนพูดออกมาเอง นะครับ นี่แหละครับคลิปวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นหลักฐานสำคัญ คดีมันยังไม่จบครับผมอย่าคิดว่ามันจบนะครับมันก็เป็นไปได้ครับถ้าออกมาพูดครับ ถ้าเรื่องเวลานี่นะครับ ถ้าเรื่องเวลาแก้เวลาได้คือจบหมดเลยครับจบหมดเลยครับไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นครับจบไปเลย ถ้าแก้เรื่องเวลาได้คือจบหมดเลยครับ นะจบหมดเลยครับ ใสๆเลยครับเห็นๆเลย นะครับนี่แหละครับคืออะไรครับที่เรื่องของเขาที่จะไปต่อสู้ในชั้นฎีกา นี่แหละได้แล้วครับเรื่องเวลาจบเลยครับผมบอกไว้เลย หลักฐานเด็ดหลักฐานใหม่เลยทีนี้เอาเข้าไปเลย เขาเป็นคนออกมาพูดเองถูกต้องไหมพี่ คุณไม่ต้องไปแก้เรื่องอื่นครับไม่ต้องไปแก้เรื่องหมาครับมันหมามันจะเดินไปอะไร มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา เราต้องแก้เรื่องเวลาของเราให้ได้ นะมันจะเดินไปกับใครหรือจะเดินไปคนคนเดียวก็แล้วแต่ใช่ไหมล่ะ เราต้องแก้เรื่องเวลาเรื่องของเรานี่ให้ได้อย่าไปสนใจเรื่องหมูเรื่องหมา ใช่ไหมล่ะ นี่แหละครับการต่อสู้ผิดชีวิตเปลี่ยน การจะแพ้การชนะคือแก๊กเดียวครับคนเก่ง เขาต้องถามว่ามันสุดโหดเลยครับพี่น้อง FC นะ มันไม่ได้เกี่ยวเลยครับถ้าเราแก้เรื่องเวลาได้คือมันจบพี่ นะ คือเราแก้เรื่องเวลาได้มันจบไงใช่ไหมล่ะ แล้วเรื่องเวลานี่ เอ้า มันหายก่อนหน้านี้ แล้วเวลาที่ คุณอยู่ล่ะอยู่ยังอยู่ที่อะไรที่จับ GPS อยู่ใช่ไหม จริงหรือเปล่าครับ มันจะมายังไงก็เรื่องของมันแล้วทีนี้ เอาผมอยู่ตรงนี้อยู่เวลานั้นเวลานี้ใช่ไหม มันคิดเหมือนผมไหม คิดเหมือนผมไหม เอ้าเส้นผมคุณเอาอะไรมายืนยัน นะ แล้วเขายอมรับหรือยังครับเครื่องอันนั้นเขายอมรับหรือยังต่างประเทศเขายอมรับหรือยัง <laughs> เอาเข้าใจไหม คุณต้องแก้เรื่องนี้ให้มันได้มันถึงจะจบเข้าใจไหม